โอ้ เออ ไปครับ ติดแล้วครับ ติดแล้ว ไหนโน่ ออกไปแล้ว เอาครับ จะได้ทุ่มครับตอนนี้ ปุ้ง ออกแล้ว <coughs> อ๋อ นู่นไปนั่งอยู่พุ่น โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ช้า มันออกบอลช้าไง เห็นไหม <laughs>
เลิศเลิศเลยแม่
อะไรเนี่ย
วันนี้นะคะ <laughs> อยู่กับน้องหมวยนะคะ วันนี้นะ <laughs> อยู่กับน้องหมวยนะคะ อยู่ที่โรงเรียนบ้านเมืองเจ้านะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่ นี่หน้าบอล บอล บอล นี่ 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 ไอ้หมวย ไอ้หมวย นี่นะคะ น้องหมวยนะคะ เล่นวอลเลย์นะคะ ไอ้หมวยออกไลฟ์สดด้วย
โอ้ย
มา เล่นลูกดอกแต่อย่าโดน เออ มา มา มา
โอ้ย เอาครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เบอร์ห้าเบอร์ห้า ไปไหนเย็ก โอ้ยมันจะล่วงวะ
เอามา นี่ นี่เขาก็เตะบอลปุ๊บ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  เข้ามาดูกันเยอะๆนะจ๊ะ
โอ้ยน้อง
เข้ามาดูกัน
นี่ถ่ายหมอนท้องถ่ายหมอนท้องถ่ายหมอนท้อง
แต่ว่าลาก่อน
อะไรก็ไม่รู้
เธอถ่ายมัน
พอด
นี่พอด
ไปเอามา ไปเอาบอลมาเร็วๆ
พอด พอด
ไปเอาบอลมาเร็วๆ
คืออะไรอ่ะคือ ไอ เฮ้ยไอหมวยคนดู6 คน อันนี้คือใครอ่ะอะไรอ่ะมีคนบอกว่าอะไรอ่ะคนนี้คือใคร
ไหน
เนี่ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่านไม่ออก นี่แหละไอ้น้องไอ้น้อง
เออปล่อยมันอย่าไปกดสมัคร
โอ
แม่งไล้ฟ์สดอ่ะ
ย โอ้ย มาไวๆเอามาเร็วๆ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้บอลลอยไปไกลมากเลยนะคะ
กดติดตาม
โอ้ยน้อ
ติดตามให้รักกัน
กดติดตามให้ละกันคืออะไร
อะไร
น่ะกดติดตามให้ละกัน
ก็ ติดตามให้รักกัน
คอมเมนต์เขาไง
คอมเมนต์อะไรล่ะ ไปเอา
อุ้ยคนดูตั้ง7 คนไม่
ไปให้ไอ้ จันลุงเกียงเฮ้ย
ไม่เดี๋ยวหนูถือเอง
นี่ถ่ายไอ้เสื้อนี่ สัตว์มันแรกเข้ามาขวางอ่ะ ขวางอะไร
อะไรกูกำลังถ่ายเซลฟี่เลย
ดีกูไม่เตะทิ้ง ดีไม่เตะทิ้งมาเลยค่ะ
เล่นบอลเหรอใครอะ
มาเลยพี่ฟ้า
เมลคุโรคุริมิเฮียอะไร
พูดไม่เพราะอีก มา
ไม่
พี่เล่นบอลเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
บอลเล่
เอ้ยบอล
บอลเล่
บ้านวังเจ้านะคะ
บอล บอลวอบอลวอ
เอามาไว้วะ
เนี่ยอยากขอ
บอลไม่เอา
ค่ะนี่นะคะบอลเล่เอ้ยบอลบ้านวังเจ้านะคะบ้านวังเจ้านะ
กำลังซ้อมกันอย่างเคร่งครัด
นี่นะคะ เผื่อจะไปเจอโพเอแล้วชนะนะคะ เผื่อจะไปเจอโพเอแล้วชนะนะจ๊ะ เอาไป
ไม่เอามาไม่เอามาเดี๋
นี่นะคะคนถ่าย
ยวถือเอง
โอ้ย
มึงว่าคนดูแม่งมึนหัวตาย
โอ้ คนดู ยังกล้อง ไม่ให้
เอาไปให้ลุงไอ้หมวยเอาไปให้ลุง
ก็ได้เหรอ
ไอ้ดา
อุ้ยเอาไปให้ลุง
ขอถ่ายก่อนเดี๋ยวจะเป็นนักพากย์ให้ดู เข้ามาดูกันเยอะๆนะ เข้ามาดูกันเยอะๆเข้ามาดูลุงเกรียง
นี่ เอ้ยมีคนถอดเสื้อด้วยใช่คนถอดเสื้อ
มีคนถอดเสื้อด้วยนะ
นี่ไงกูว่าและเน็ตเจไหนใช่ไหม
ใช่ไหมลุง
เน็ตเจไหนใช่ไหม
นู่นน่ะสามสาวเข้ามาแล้วนะ
มันนู่นเน็ตเจไหนใช่ไหมตรงนู้น เขากำลัง กลินน้ำมันกำลังจะถอดเสื้อกัน ทักทายใหม่ผมมาดูใหม่ โอ้
โอเค
ผมเป็นคนเบียว6-7 ผม
ไอ้หมวยบอลพี่เขาอยู่ไหนอะ
บอกพี่เขาอะไร
บอลไม่บอล
เนี่ย
นี่
บินนะครับโอเคค่ะระวังบินนะครับ
มา
ได้ไหม
เขาบอกว่าระวังบินนะครับ
ขอ ผมมาดูใหม่โอเคจ้า
บิน
<laughs>
ช่องมันจะบินเขาบอก
เออช่องมันจะบินระวังจะบินเอาไปให้ลุงเกียง
โอ้ยนอ
มาเล่นกันเถอะ รถ
เออ กู
ไหนเขาพี่มาบ้าอะไร ระวังบินนะครับผม
เออก็ใช่ ก็มันจะบินไง แต่ช่องมันจะบินไง
ไม่มีแฟนไม่มีแฟนไม่มีแฟน
เออบ่มีก็ช่างมันเถอะ
ผมไม่มีแฟน
เออ
ลุง อยากมีแฟน
เออ
ผมไม่มีแฟน
เข้าอุ้ยนิดเดียว
ผมไม่มีแฟนช่วยผมหน่อย
ใครไม่มีแฟน
ตรงได้กับบลูฟมมา
คนนี้ก็ไม่มีแฟนนะ
อย่า
เออ
คนนี้ก็ไม่มีแฟนนะ
บ้า ฝากไปกดติดตามช่อง TikTok ด้วยนะ
ฝากไปกดติดตามด้วยนะฝากไปกดติดตามนะ
ฝากไปกดติดตามช่อง TikTok ด้วยนะ
เอา
ช่อง TikTok เราชื่อว่า ชื่ออะไร
เออไม่รู้
ชื่อ
ลาดาเพื่อเรียกไอ้ดานี่ฝากไปกดติดตามด้วยนะ
TikTok เราชื่อว่ากูมวยเมืองไทย
ไปส่องด้วยนะ
เยอะเยอะเยอะ
ไม่ส่องหรอกไม่มีค่าส่อง
ไปส่องด้วย
นี่ไอ้พ่อไอ้ปูมาดุว่า
เอ๊ะมันมาเล่นบอลกับน้องมันเย้ เก่งที่สุด
เอา
พี่ขาไปไหนอะ
นู่น
พี่ฝากว่าฝากไว้เดี๋ยวพี่เขาอ่ะ
เดี๋ยวเขามา
เราไม่มีแฟน เยอะๆไอโฟนรุ่นอะไร
ไปฟูนที่ไหนแล้ว
<laughs> ไม่ใช่โทรศัพท์รุ่นอะไร ใช่ไหมคนดูนิดเดียวเองแค่3 คนเอง
ก็ไม่ใช่ช่องดังเนาะไม่ใช่ดาราจะได้ถ่ายปั๊บขึ้นมาเป็นร้อยเมื่อไหร่แล้ว
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้เดี๋ยวเผื่อมีคนมาจีบ
เป็นล้าน
มันออกแล้วนั่นนะ
เก่งจังเลย อุ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าเข้าโยนบอลมันไปแล้วบอลนั่นแหละ
เอาครับโอ้โหติดเซฟครับ โอ้นะ
โอ้ลุงไม่ต้องพากหรอกเดี๋ยวพากเอง
ภาคยังไง
วันนี้เราจะมาดูบอลโรงเรียนบ้างจ้ะซ้อมกันเผื่อได้ไปเจอโพเอ็นเจอโพเอ็นไปยังไงก็แพ้
แต่
แต่พอเอ็นครั้งนั้นเราก็เกือบชนะเลยนะ
เออ มันแค่
ชนะดิจะเอาชนะดิจะเกือบชนะดิ
ยิงเขไปลง
ไปหมวยไปเตะบอลให้น้องดิ
เตะบอลอะไรกูเตะเอง
โอ
เลยนะขอ้
ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆ
ลุงหนูว่าหนูต้องไปหาหมอแหละ
ถูก
เพราะว่าหนูดำน้ำ
วันนั้นไปแข่งได้อะไรมา
เพราะว่าหนูดำน้ำแล้วหายใจไม่ออกแล้วก็หลับตาแล้วมองไม่เห็น ต้องไปหาหมอแหละ
เออลุงก็หลับตาแล้วลุงก็มองไม่เห็น
ลุงก็ต้องไปหาหมอ
เออ เวลานอนเราก็ยืนเวลายืนแล้วเราก็นอนอ่ะเออ
รู้เป็นคนมองเป็นเขาไม่ได้
มันก็มีแค่นี้แหละมันไม่มีแล้ว
ใครอะเมลคุโรมิอะไรอะ
ชื่อช่องเขา
เมลคุโรมิ
อย่าไปดูถูกช่องเขาเถอะ
เข้า
อันนี้ลุงไลฟ์ในไหนเฟซเหรอ
YouTube
ฮะ
ช่อง YouTube
ไอเกีย วลุงนี่โอ้โห
ไปครับ
เกียวจ๋า
ล็อกซ้ายครับ
เออไอพ่อเอารถ
เบอร์6 เบอร์ 6ติดเบอร์11
ไม่ใช่
เบอร์16
เบอร์6
อ๋อไอเบอร์6นั่นหรอไอพอด
นู่น ไอเติ้ล
ไอเจ้า
ตายตาย โอ้ มันไม่วิ่งอ่ะมันไม่มาเอาบอลน่ะ เออ จ่ายขาดต่างหากนะเขาอะ
ไอ้ต้นเบอร์ 6ไอ้ห่าเบอร์11มาจากไหนนี่
ไปแล้วครับ เบอร์16
16อะไร16
ไม่เข้า เสียใจด้วย
กูนาวันเอ็ด
อ้าว
พวกมึงยังกระจอก
โอ้ยกวาดแดง
พวกมึงต้องเสือก
เหลือง เขียว
แต่มึงถูกกูตบ
บูโน่โบโดนเดส
อีหัวมันเลิกโอ้โหมึงกิ้งไปไกล
แล้วทำไมไม่กลับบ้านวันนี้ทำไมกลับช้า
แม่ไม่มารับ
ก็ไปกับรัตดาสองคน
กี่โมงแล้วโอ้โหบ้านอีดา
อะไรบ้านหนูอยู่ที่ไหน
ไอ้ดาบ้านมันอยู่หนาบ้านมันอยู่เนี่ย ลุงอะไม่รู้
อันนี้ก็ไปอยู่กับยายตัวเนาะ
ไม่เอายายอะไรย่า
ยาย
ยายเปย
เย็บไป
มี
เอ้ยไม่เอา
อะไรยายมีมี่
ยาย
ยายไอ้โต๊ด
โต๊ดมีมี่ไม่เอาอะ
<coughs>
โต๊ดมีมี่มัน
ไปไหนแล้วปักโน่
ไม่เข้า หวานเจี๊ยบ
เข้าไหม
เอาโทรศัพท์มา มีคนพิมพ์มาไหม
ไม่มี
อะไรวะ
เล่นไม่ได้เดี๋ยวมันจะบิน
มาคุยทักทายกันหน่อยดิ
ไม่ใช่ช่องไอ้นั้น
ไปไลฟ์ใน TikTok
ลุงไลฟ์ใน TikTok ดิลุงไลฟ์ใน
ไปไลฟ์ใน TikTok
หืม
อุ้ยไลฟ์
หืม
ลุงอายุเท่าไหร่
TikTok คนดูเยอะกว่า
TikTok คนดูเยอะกว่าลุงอย่ามาถอดเถียง
อ้าว
หนูเคยไลฟ์มาก่อน
เจอจริง
คนดู 200K
คนดูหนู100 กว่าคนเลย
โอ้โห ทำไมเยอะจังตั้ง200
พูดไปเรื่อย
อ้าวบักนึงไปได้ละ
หนูคนดูตั้ง100 กว่าคน
คนหนูคนดูตั้ง20กว่าคนลุงอ่ะ เป็นไลน์มีใน TikTok ดีกว่าอีก อะไรคนดูแค่หนึ่งคนว่าจะบ้า
อ๋อมันไม่มีอะไรเนาะ
ไปไลน์ใน TikTok เถอะ ลุงตะเกียงไปไลน์ใน
เครื่องร้อนละ
TikTok
เครื่องร้อนแล้ว
ลุงเกียงโดนหลอก
เนี่ย เครื่องร้อนแล้วเนี่ย
ทุกคนคะแล้วต้องจบไลฟ์นะอ้าว จบไลฟ์แล้วเหรอ
ยังไม่จบ
ต้องจบไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าโทรศัพท์ Oppo Vivo ของลุงเกียงมันเรื่องร้อนนะคะ